อี พี สาม ไปแบบเร็วๆ อี พี สาม เลย นักกษัตริย์ของปีกุลนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบ รวย แน่นอนครับว่ารวย รวยยังไง ตำแหน่งดาวของปีกุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดีมากๆเลยนะครับ แต่ก็ต้องระวังเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนอีก โอ้โห ปี หกแปด ทำไมเพื่อนแม่งมีแต่ปัญหา ระวังเพื่อนเอาชื่อไปใช้นะครับ ระวังเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการกู้ยืมเงิน หรือการค้ำประกันต่างๆนานา สไตล์เดียวกันเลยกับปีจอให้ระวังเพื่อนนะครับ ในนักกษัตริย์ของปีกุล ส่วนปีวอกนะครับ ปีวอกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เอ่อ มันจะมีสภาวะเกี่ยวกับเรื่องของ ของ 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 ของความรวยสุดนั่นคือปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ แต่ปีวอกอื่นๆก็ดีแต่ไม่ได้ดีมากที่สุดนะครับ ในปีนักกษัตริย์ของวอกครับผม